เป็นอะไรไป
ชิงซีหายไปแล้ว
อะไรนะ เดี๋ยวนี้ค่ะ
ฮ่องฮ่อง นั่นมันปีศาจยักษ์นี่ ระวังนะพะยะค่ะองค์ราชินี ไอ้เวรเอ้ย ถอยไป ข้าจะจัดการกับมันเอง
ถ้าเขาคือไปมู่เย่ เขาจะเสี่ยงอันตรายขนาดนี้ได้อย่างไร ไม่ว่าเขาจะคิดแผนร้ายอะไร สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการปราบสัตว์ยักษ์ตัวนี้ให้ได้ซะก่อน
นั่นมัน
สัญลักษณ์นั่น คันคัน ลายสักบนหูสัตว์เหมือนกับของชิงซีเลย ฝ่าบาทรู้หรือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น เข้าใจแล้ว มีพิษชนิดหนึ่งที่หายสาบสูญไปแล้ว ซึ่งสามารถควบคุมจิตใจของผู้อื่นได้ ชิงซีคงจะถูกพิษชนิดนี้เล่นงานเข้าให้แล้วล่ะสิ ตอนที่นางถูกไปมู่เย่ควบคุมอยู่กลายเป็นสัตว์ยักษ์ สัตว์ยักษ์ทำร้ายชีวิตผู้คน ประชาชนจะไม่ปล่อยมันไปแน่ ดูท่าไปมู่เย่คงไม่ปลดผนึกการควบคุมชิงซีได้ง่ายๆหรอกนะ
ไม่มีทางอื่นแล้วเหรอ
แมลงพิษมีเพียงคนที่วางไว้เท่านั้นที่จะจัดการกับมันได้ ยิ่งไปกว่านั้น แมลงพิษที่หายสาบสูญไปเนิ่นนาน เกรงว่าจะมีเพียงไปมู่เย่ที่สามารถแก้พิษได้เท่านั้น
ไปตายซะ หยุดนะ ขวาง ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำร้ายนางเป็นอันขาด <laughs> ถูกโกงเข้าแล้ว หลบไป แย่แล้ว
เซียนหยวนวี เป็นแผนการของเขาจริงๆด้วย
หรือว่าราชินีจะสมคบคิดกับเขาจริงๆ
แย่แล้ว สถานการณ์แบบนี้ไม่มีทางอธิบายให้พวกเขาได้ฟังได้ชัดเจนเลย
ที่แท้นี่ก็คือจุดประสงค์ของเจ้า แล้วจะทำไมล่ะ เจ้าอธิบายให้ชัดเจนได้อย่างนั้นเหรอ หยุดบ้าได้แล้วนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ยิ้ม <laughs> พวกเจ้าเห็นแล้วใช่ไหม ปล่อยให้เซียงหยวนหวีทำเช่นนี้ต่อไป พวกเราต่างก็หนีจุดจบของการถูกฆ่าไม่พ้นหรอก
อย่าไปฟังที่เขาพูดนะ เขาเป็นแค่ตัวปลอม ทั้งหมดนี้เป็นแผนการที่เขาวางเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ข้ารู้วิธีแก้คาถาแปลงกาย เจ้ากล้าให้ข้าทดสอบสักครั้งได้หรือไม่
ผู้หญิงคนนี้ พวกเจ้าดูให้ดี ความผิดพลาดในวันนี้ ต่อไปก็ให้คนในครอบครัวเป็นคนชดใช้ก็แล้วกัน พวกเราทำหน้าที่เพื่อปกป้องประเทศชาติ ตอนนี้ไม่ทำหน้าที่จะรอให้ถึงตอนไหน เพื่อประเทศชาติเพื่อครอบครัว เพื่อชาติเพื่อครอบครัว
พวกเจ้า มีสายลับ
ลุยเลย ตกหลุมพรางเข้าแล้ว ชิงซี ชิงซี เจ้าเป็นอะไรไปชิงซี
กิริยาท่าทางแบบนี้หรือว่าเซียนหยวนหวีชิงซียังมีสติ ที่นี่ข้าจะจัดการเอง เจ้าได้ปลุกชิงซีให้ตื่นเถอะ ให้นางกลับมาเป็นเหมือนเดิม
เจ้าปีศาจยักษ์นี่ไม่ไหวแล้ว พวกเรารีบไปกันเถอะ
ใครที่กล้าก้าวเข้ามาข้างหน้าอีกก้าวเดียวถือว่าเป็นผู้ก่อกบฏ ข้าคือราชินีแห่งแคว้นหนานเย่ได้รับคำสั่งโดยตรงจากพระราชา พวกเจ้าก็กล้าขัดขืนอย่างนั้นเหรอ ฮะ
ชิงซี เจ้ารีบตื่นสิ อย่าให้พิษกูครอบงำจิตใจของเจ้าได้นะ จะเป็นไปตามที่เจ้าปรารถนาได้อย่างไร
พลิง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 